สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง บักซีเดอสายปลาพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกแหกมันครับ พาพี่น้องมาเบิ้งเครื่องอัดเฟืองนะครับ มื้อนี้พวกผมมาทำการสอนลูกค้า อยู่บ้านนะครับ สอนใส่งานแท้เลยครับ คลิปแรกของช่องครับฝากพี่น้องเบิ้งแย้งกันด้วยครับ บรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับ สถานที่ ค่อนข้างสิกว้างขวางนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ น้องใหม่ครับเพราะท่านได้รู้เลี้ยงรู้เล่าอย่างหรอครับ เพิ่งหัดเฮ็ดครับ นี่แหละครับก็ยี ถ่ายทอดชีวิตการทำงานเนี่ยครับแต่ละมือ ที่พวกผมได้ไปแต่ละหม่องนะครับเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเสือกสิบ่มัดนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งก้อนต่อไปกันครับ อ้าวโอเคมัดแล้วนะครับ ก้อนแรกนี่อาจสิบ่มัดนะครับ นี่มัดแล้วครับ ก้อนแรกออกมาแล้วครับ นี่ครับ สวยงามครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับวิถีชีวิตของเกษตรกรไทยนะครับ เกี่ยวข้าวแล้วก็ บ่ปล่อยเฟืองให้เสียถิ่มนะครับ อาจเป็นก้อนไว้เป็นอาหารสัตว์นะครับในยามที่ ฤดูแล้งนะครับ อาจสิท่านบอกประทันเก่งนะครับพี่น้อง อาศัยไทยบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเอานะครับ นี่ครับก้อนนี้กำลังสลุดแล้วครับ นี่หลุดแล้ว ทุ่งนาติดกับหมู่บ้านเลยนะครับ น่าซีเมนต์เบิดเลยครับบริเวณนี้ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับเนาะ ฝากช่องน้องใหม่มันนะครับ บักซีเดอสายปลาพาเที่ยวนะครับ ดำเนินรายการโดยช่างไหมชัยภูมิครับหรือไอ้ไหมชัยภูมินี่แหละครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่รับชมในคลิปนี้ครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ